สำหรับเกม Division นั้นมันถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักๆ ในเรื่องของ gameplay ส่วนหนึ่งนั่นก็คือการที่มันเป็น third person shooter หรือเป็นการยิงในบุคคลที่ สาม แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่จะไป support การยิงนั่นก็คือในส่วนของ อาร์ พี จี ในทางด้านของ stat ต่างๆ ที่เราสามารถใช้ได้ และเนื่องจากว่าค่า stat ต่างๆ ที่เราใช้นั้นมันก็มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึง หก ค่า stat ของสายยิงด้วยปืน หรือว่าสาย DPS ที่เราควรรู้และเราควรทำความเข้าใจกับมัน ทั้งหมดนี้จะเป็นไงเราไปดูกันใน Takeshi มีคำตอบครับ ค่า stat แรกที่ผมอยากจะไปพูดถึงกันเลยนั่นคือในส่วนของ Weapon Damage สำหรับ Weapon Damage แล้วจริงๆ มันถูกแบ่งออกเป็น สอง แบบ แบบแรกนั่นคือในส่วนของ Weapon Damage ธรรมดา กับอีกอันหนึงนั่นคือในส่วนของ Weapon Damage ตามประเภทหมวดหมู่ของปืน และสำหรับ Weapon Damage ธรรมดานั้นเราสามารถหาได้ใน Core Attributes และใน Brand Set Bonus ต่างๆ อย่างเช่น ยาวเกียร์ Brand Set Bonus สอง ชิ้น แบบนี้เป็นต้น รวมไปถึง mod ปืนของปืนบางประเภทเท่านั้น อย่างเช่นปืน Sniper Rifle เราสามารถใส่ Weapon Damage ได้ และ Weapon Damage หรือว่า Damage ของปืนประเภทที่ สอง ที่มันมีในเกมนั่นคือในส่วนของ Weapon Damage ตามประเภทของปืน ซึ่งเราสามารถหามาได้มา สาม ทาง ทางแรกนั่นคือในส่วนของ Brand Set ยกตัวอย่างอย่างเช่น Petrov Defense Group ซึ่งจะให้ แอล เอ็ม จี Damage สิบเปอร์เซ็นต์ หรือในส่วนของ Aradi's Holding ซึ่งมันจะให้ Marksman Rifle Damage สิบเปอร์เซ็นต์ และสำหรับ Weapon Damage ตามหมวดหมู่ของปืนทางที่ สอง ที่เราสามารถหาได้ นั่นก็คือในส่วนของ Core Attributes ในปืนกระบอกนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Classic เอ็ม วัน เอ ซึ่งมันเป็นปืนประเภท Rifle ซึ่ง Core Attributes เองนั้นมันก็ได้ถูกล็อกมาว่าหนึ่งในนั้นมันจะให้มาเป็น Rifle Damage ซึ่งมันจะเพิ่ม Damage ให้กับปืนประเภทนี้เท่านั้น และทางที่ สาม ที่เราสามารถมี Weapon Damage ตามประเภทของปืนได้นั้น มันอยู่ในสาย Specialization ซึ่งเรื่องนี้อยากจะให้โน้ตกันไว้ เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ตอนตัวเกมเปิด ณ ตอนนี้ใน Title Update แปด นั้นไม่ว่าเราจะเล่นสาย Specialization สายไหนก็ตาม เราสามารถปลดล็อกเพิ่ม Damage ให้กับประเภทของปืนได้ทุกประเภท แต่เราจะสามารถเลือกใช้งานได้เพียงแค่ สาม ประเภทต่อ หนึ่ง ครั้ง ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของสาย Firewall Specialization อย่างที่เห็นกันอยู่เลย ผมได้เลือกปลดล็อกเอาไว้เป็น แอล เอ็ม จี Damage Assault Rifle Damage และ Rifle Damage ถ้าผมต้องการสับเปลี่ยนออกนั้น ผมสามารถทำได้โดยการ Respec Element และสามารถเลือก Damage ของปืนอื่นและอัปเกรดมันขึ้นมาได้ ทีนี้ถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญ มันเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะในส่วนของ Total Damage ที่เราเห็นในปืนในตัวเกมณตอนนี้เลย ตัวเลขที่โชว์อยู่นั้น เขาได้ทำการรวม Weapon Damage และ Damage ตามประเภทของปืนจาก สาม แหล่งที่เราได้พูดถึงไป แล้วโชว์ให้เราดูในปืนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถามว่าเรารู้ได้ยังไงว่า Weapon Damage ต่างๆ นั้นมันถูกรวมเข้าไปในปืนแล้ว เราสามารถดูได้ขออนุญาตยกตัวอย่างที่ Crafting Station และขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นปืนตระกูล Assault Rifle ที่มีชื่อว่า Savage Wolverine สำหรับที่โต๊ะ craft มันบอกเลยว่าปืนนี้มี base damage อยู่เพียงแค่ สี่หมื่นสามพัน เท่านั้น แต่ถ้าว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา craft ปืนนี้ออกมานั้น มันจะโชว์บอกเราทางขวามือเลยว่าจาก base damage สี่หมื่นสามพัน ที่เรามีนั้น มันมีการบวกเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สี่หมื่น ซึ่งอีก สี่หมื่น ตรงนี้ที่เราพูดถึงมันมาจาก Weapon Damage จากหลาย ๆ ทางที่เราได้พูดถึงเอามารวมกัน ซึ่งมันทำให้ total damage ของปืนเราอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งเมื่อเราทราบข้อมูลแบบนี้แล้วนั่นหมายความว่าปืนทุกกระบอกที่มัน drop ออกมาให้เรานั้นถ้าค่า total damage มันน้อย เราต้องไปนั่งไล่ดูในส่วนของ core attributes ของปืน brand set ที่เราใส่ว่ามี damage ของประเภทปืนนั้นหรือเปล่า และ weapon damage ในตัวเรามีเยอะแค่ไหน ณ ตอนนั้นที่เราดูที่ปืน และนอกเหนือจาก crafting station เราสามารถพิสูจน์ได้อีกทางหนึ่ง นั่นก็คือการที่เราจะถอด weapon damage ออกจากตัวเรา ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นการที่ save load เอาไว้ที่ไม่มี core attributes เป็น weapon damage เลยนั้น จากปืน Savage Wolverine กระบอกเดิมเมื่อสักครู่นี้ที่มีค่า total damage อยู่ที่ แปดหมื่น นั้น ตอนนี้ total damage มันถูกลดลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง ค่า stat ถัดมาที่อยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของ critical hit chance และ critical hit damage ซึ่งสิ่งแรกที่ผมอยากจะทำเลยนั่นคือจะอธิบายให้ฟังกันว่า critical hit chance และ critical hit damage นั้นมันคืออะไร ถ้าจะอธิบาย critical hit chance ให้ฟังนั้นเราต้องไปอธิบายในส่วนของ critical hit damage ก่อน critical hit damage นั่นก็คือจำนวน damage ที่เราจะได้เพิ่มถ้ามันติด ทีนี้ถามว่า critical hit damage มันจะติดได้ยังไง critical hit chance มันจะติดได้ก็ขึ้นอยู่กับโอกาส ซึ่งคำว่าโอกาสตรงนี้มันเอาไปถูกผูกไว้กับค่า stat ที่มีชื่อว่า critical hit chance นั่นเอง สรุปง่ายๆกันอีกครั้งหนึ่งก็คือในส่วนของ critical hit chance มันคือโอกาสที่ critical hit damage มันจะติด และเมื่อ critical hit damage มันติดตัวค่า stat critical hit damage เองมันจะบ่งบอกว่าเราจะได้ damage เพิ่มเท่าไหร่ ทีนี้เรื่องที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับ critical hit chance และ critical hit damage นั่นก็คือการที่ตัวเกมมัน cap critical hit chance หรือว่าโอกาสที่เราจะยิงติด crit สำหรับเกม Division นั้นมันถูก cap critical hit chance เอาไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าถ้าเราใส่ critical hit chance เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์นั้น ผลลัพธ์ที่ได้ออกมา มันจะได้ออกมาเทียบเท่ากันที่เรามี critical hit chance อยู่เพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์การที่เขาทำแบบนี้นั่นหมายความว่ามันจะไม่มีทางที่เราจะสามารถยิงทุกนัดแล้วติด critical hit ได้ ทีนี้ถามว่า critical hit chance critical hit damage เราสามารถหาได้จากไหนบ้าง แน่นอนครับที่แรกที่เราสามารถหาได้นั่นคือในส่วนของ attributes ในเกียร์ของเรา ที่ที่สองนั่นคือในส่วนของ brand set ยกตัวอย่างเช่น Providence Defense brand set ที่มันมี critical hit chance และ critical hit damage มาให้ ที่สามก็คือในส่วนของช่อง mod สำหรับ offensive mod slot หรือว่าช่อง mod สีแดง ที่ที่ สี่ ที่เราสามารถหา critical chance critical hit damage ได้นั้นมันอยู่ใน stat ของปืนไม่ว่าจะเป็น core attributes หรือ attributes ธรรมดา ซึ่งอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับประเภทของปืน ที่ที่ ห้า คือในส่วนของ mod ปืน ซึ่งในส่วนของ mod ปืนแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับประเภทของปืน เพราะปืนบางประเภทนั้นเราไม่สามารถใส่ mod ได้ทุกที่อย่างเช่น Classic เอ็ม วัน เอ เป็นต้น ทีนี้ผมอยากจะย้อนกลับมาพูดถึงค่า stat critical hit chance critical hit damage ที่เราสามารถมีในปืน ซึ่งอย่างที่ได้บอกไปว่ามันจะมีสับเปลี่ยนที่กันระหว่าง core attributes และ attributes ธรรมดา ทีนี้ถามว่าเราสามารถดูได้ยังไงว่าปืนกระบอกไหนมันสามารถมี critical hit damage ได้ที่ไหนบ้าง critical hit chance ได้ที่ไหนบ้าง แล้วค่า stat สูงสุดที่เราสามารถมีได้ในประเภทของแต่ละปืน สามารถมีได้เท่าไหร่ คำตอบนั่นคือในส่วนของ recalibration station ครับ สำหรับ recalibration station นอกเหนือจากการที่มันจะสามารถสับเปลี่ยนค่า stat ให้กับเราได้แล้วนั้น มันยังมีห้องสมุดของค่า stat ให้กับเราด้วย นั่นคือในส่วนของ recalibration library สำหรับ recalibration library ไม่ว่าเราจะมีค่า stat นั้นหรือไม่ก็ตาม มันจะบอกเลยว่าปืนประเภทนั้น มันสามารถมีค่า stat นั้นได้สูงสุดเท่าไหร่ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นปืน rifle เหมือนเดิม ถ้าเราไปดูในส่วนของ attributes นั้น เราจะสังเกตเห็นเลยว่าในส่วนของ critical hit chance มันจะมีให้สูงสุดได้ถึง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และทางฝั่งของ critical hit damage ที่เราสามารถมีได้ใน core attributes ของปืน rifle นั้นมันมีสูงถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเรามองในทางกลับกันสำหรับปืน submachine gun เองแล้วนั้นใน core attributes มันไม่สามารถมี critical hit damage ได้ แต่มันสามารถให้ critical hit chance สูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนของ attributes ธรรมดาของมันนั้นเราสามารถมี critical hit damage ได้เช่นเดียวกัน แต่มันมีได้สูงสุดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็ต้องบอกกันเลยว่าสำหรับห้องสมุดของค่า stat ต่างๆ หรือว่า recalibration library นั้น มันเป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์สำหรับเราในการที่เราจะมาดู เพื่อหาค่า stat ที่เราต้องการที่จะใช้กับ build ของเรา ค่า stat ถัดมาที่อยากจะพูดถึงนั่นคือค่า stat damage to armor ถ้าให้แปลเป็นไทยนั่นคือการที่เราจะสามารถทำ damage กับเกราะของศัตรูได้มากขึ้น ซึ่งที่แรกที่เราสามารถหาค่า stat นี้ได้ มันได้จาก attributes ในปืน Brand Set Bonus ของ Aradi Holdings เมื่อเราใส่ครบ สาม ชิ้น และ Name Item ที่มีชื่อว่า Contractor's Gloves ซึ่งมันจะให้ค่า stat damage to armor ใน attributes และสำหรับค่า stat damage to armor ที่เราสามารถมีได้สูงสุดนั้น เราสามารถมีได้ในปืน shotgun ซึ่งเราสามารถมีได้สูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปืนประเภทอื่นแล้วนั้น เราสามารถมีได้เพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับ damage to armor ผมอยากจะขออนุญาตย้ำกันอีกทีว่า damage ตัวนี้มันคือ damage ที่เราจะทำได้กับเกราะของศัตรูเพิ่มขึ้นเท่านั้น มันไม่ใช่ค่าเจาะเกราะ เพราะถ้ามันเป็นค่าเจาะเกราะนั้น damage ที่เราทำกับศัตรูที่มีเกราะมันควรที่จะเข้าไปที่ เอช พี ของศัตรูเลย ไม่ใช่ damage ที่เราได้รับเพิ่มกับเกราะ ซึ่งเรื่องนี้ผมอยากจะให้โน้ตไว้และอยากจะให้เข้าใจตรงกัน ถัดมาก็คือในส่วนของ Health Damage สำหรับ Health Damage แล้วถ้าให้แปลตรงตัวเลยนั่นก็คือการที่เราจะทำ Damage กับ เอช พี ของศัตรูได้มากขึ้น ซึ่งค่า stat นี้เราสามารถหาได้ใน Attributes ในปืน Name Item ในหน้ากากที่มีชื่อว่า The Hollow Man ซึ่งอยู่ภายใต้ Brand Set Jarl Gear ซึ่ง Damage to Health หรือว่า Health Damage ที่มันให้มานั้นมันจะอยู่ใน Attributes ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องโน้ตกันนิดหนึ่ง Damage to Health กับ Health Damage มันคือ Damage เดียวกัน และปืนที่เราสามารถมี Health Damage ได้สูงที่สุดนั้นใน Core Attributes แล้วนั่นก็คือปืน Assault Rifle ซึ่งเราสามารถมีได้สูงสุดถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปืนอื่นๆ อย่างเช่นในส่วนของปืน Rifle ซึ่งเราได้เพียงแค่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Health Damage นั้นเราจะมาย้ำกันอีกทีว่ามันมีการทำงานที่ค่อนข้างคล้ายกับ Damage to Armor นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูมันมีเกราะอยู่นั้น Health Damage มันไม่ทำงานเพราะเรายังไม่สามารถยิงเข้า เอช พี ของศัตรูได้ แต่เมื่อไหร่ที่ศัตรูตัวนั้นไม่มีเกราะ ค่า Damage to Health มันสามารถเพิ่ม Damage ให้กับเราได้ และมันจะเพิ่ม Damage ให้กับเราณตอนที่เราสามารถยิงเข้า เอช พี ของศัตรูแล้วเท่านั้น ทีนี้ค่า stat ถัดมาที่เราจะพูดถึงก็คือในส่วนของ Headshot Damage ซึ่งอันนี้เราก็แปลตรงตัวสำหรับ Headshot Damage คือการที่เราจะทำ Damage กับหัวของศัตรูได้เพิ่มขึ้น ซึ่งค่า stat นี้เราสามารถหาได้ใน Attributes ของปืน จาก Brand Set และ Gear Set อย่างเช่น Providence Defense Brand Set Bonus หนึ่ง ชิ้น หรือ Aradi Holdings Brand Set Bonus สอง ชิ้น รวมไปถึง Gear Set Bonus ของ Gear Set Aces and Ace เมื่อเราใส่ครบ สาม ชิ้นแบบนี้เป็นต้น และค่า stat Headshot Damage เราก็สามารถหาเพิ่มได้จาก mod ต่างๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Digital Scope ที่มาพร้อมกับสาย Sharpshooter Specialization หรือในส่วนของ วี เอ็กซ์ หนึ่ง Scope สิบสอง แบบนี้เป็นต้น และค่า Headshot Damage ที่เราสามารถมีได้สูงสุดนั้นเราสามารถมีได้ใน Core Attributes ของปืนประเภท Sniper หรือว่า Marksman Rifle ซึ่งเราสามารถมีได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องโน้ตกันนิดนึงในส่วนของค่า stat ที่เราพูดถึงนั้น เราไม่พูดรวมไปถึง Name Item ที่สามารถมีค่า stat ได้สูงกว่าปืนธรรมดา ยกตัวอย่างเช่น The White Death ที่สามารถมี Headshot Damage ได้สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิน cap ของเราขึ้นไปอีก แต่สำหรับ Headshot Damage แล้วเราสามารถมีเพิ่มได้จากที่อื่น ซึ่งบางทีมันจะถูกกำหนดมาว่าได้กับแค่บางประเภทของปืน อย่างเช่นในส่วนของสาย Sharpshooter Specialization กับ Talent ที่มีชื่อว่า One in the Head Talent นี้มันบอกเลยว่าเราจะได้ Headshot Damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับเฉพาะปืน Rifle และปืน Marksman Rifle หรือว่าปืน Sniper Rifle นั่นเอง แต่สำหรับการทำงานที่สำคัญของ Headshot Damage ซึ่งมันจะแตกต่างจาก Health Damage และ Damage to Armor นั้น นั่นก็คือการที่เรายิงหัวของศัตรูทั้งๆที่มันยังมีเกราะเป็นแถบสีขาวอยู่บน เอช พี ของมันนั้น Headshot Damage มันก็ทำงาน แต่ทว่าสำหรับ Headshot Damage เองมันก็มีข้อยกเว้น สำหรับศัตรูที่มีเกราะที่หัวไม่ว่าจะเป็นตัว melee จาก Faction Hyena หรือตัว Heavy ต่างๆที่ถือปืนกลนั้น การที่เรายิงหัวของมันนั้นมันนับว่าเป็น Armor เพราะฉะนั้น Headshot Damage จะไม่ทำงาน และค่า stat ที่ หก ที่อยากพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Damage to Target out of cover สำหรับค่า stat นี้เลยมันมีการทำงานอยู่ตรงที่ว่าเราจะสามารถทำ damage เพิ่มกับศัตรูที่ไม่อยู่ใน cover แต่ถ้าเมื่อไหร่ศัตรูเข้าไปนั่งใน cover ค่า stat นี้จะไม่ทำงานทันที ซึ่งแหล่งที่มาที่เราสามารถหามันได้นั้น เราสามารถหาได้ใน attributes ของปืน Name item ในหัวเข่าที่มีชื่อว่า Fox Prayer ซึ่งมันจะให้มาอยู่ใน attributes และค่า stat นี้เราก็ยังสามารถได้เพิ่มจากการที่เพื่อนของเราในทีมใส่สาย Demolitionist Specialization เพราะมันมีอยู่ talent หนึ่งที่เขียนว่า Demolitionist Tactical Link มันบอกเลยว่ามันจะทำการให้ damage to target out of cover กับเพื่อนในกลุ่มในทีมของเราอีก ห้าเปอร์เซ็นต์และประเภทของปืนที่เราสามารถมี damage to target out of cover ได้เยอะที่สุดในเกม มันอยู่ใน core attributes ของปืน แอล เอ็ม จี ซึ่งเราสามารถมีได้สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเปรียบเทียบกับปืนอื่นที่เราสามารถมีได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้โน้ตกันเลยสำหรับ damage to target out of cover นั้น ในสนามลองยิงปืนในฐานของเรานั้น มันนับว่าศัตรูทุกตัวไม่นั่งใน cover เลย ซึ่งการที่เราใส่ damage to target out of cover แล้วเราไปลอง test ดี พี เอส test damage ของเราในฐานนั้น เราจะทำ damage ได้เยอะ แต่ถ้าว่าในสนามจริงนั้นมันบางทีมันจะมีตัวที่ไปนั่งใน cover อยู่ตลอดเวลา ซึ่งตัวเหล่านั้น damage to target out of cover เราจะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้น damage ที่เราทำได้ในฐานมันอาจจะแตกต่างจาก damage ที่เราสามารถทำได้เมื่อเราลงไปเล่นใน mission ต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องโน้ตกันไว้ด้วย หลังจากที่เราดูค่า stat ทั้ง หก ค่า stat ไปแล้วสิ่งถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึง เพื่อช่วยทำให้เราสามารถเข้าใจในการ build ชุดของสาย ดี พี เอส สายยิงได้นั้น นั่นก็คือการแบ่งหมวดหมู่ของ damage ซึ่งมันถูกแบ่งเป็น สอง หมวดหมู่ด้วยกัน หมวดหมู่แรกนั่นคือในส่วนของ Weapon Damage และ Critical Hit Damage ที่จะถูก proc โดย Critical Hit Chance ซึ่งหมวดหมู่นี้นั่นคือในส่วนของ Damage สายกลางที่เราสามารถทำได้กับทุกอย่าง และหมวดหมู่ที่ สอง นั่นคือในส่วนของ Damage ที่มันขึ้นอยู่กับศัตรู ซึ่ง Damage ในหมวดหมู่นี้ก็มีในส่วนของ Damage to Armor Health Damage Damage to Target out of Cover Headshot Damage โน้ตนะครับสาเหตุที่เอา Headshot Damage กับ Health Damage มาใส่ในหมวดหมู่ที่ สอง นี้มันเป็นเพราะว่าศัตรูในเกม Division ภาค สอง มันยังมีศัตรูที่ไม่มีหัวให้เรายิง รวมไปถึงการทำงานของ Health Damage เองนั้น ถ้าศัตรูมันมีเกราะ Health Damage มันไม่ทำงาน มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำไม Headshot Damage กับ Health Damage มันถูกเอามารวมใส่อยู่ในหมวดหมู่ที่ สอง นี้ ทีนี้ถามว่าการแบ่งหมวดหมู่ของประเภท damage แบบนี้มันมีประโยชน์ยังไง มันมีประโยชน์ในการที่มันจะทำให้เราเข้าใจถึงแหล่งที่มาของ damage ที่เราสามารถทำได้กับศัตรู และในบางกรณีนั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนเอาค่า stat อันใดอันหนึ่งออก เพื่อที่จะทำให้เราสามารถทำ damage กับศัตรูบางประเภทได้มากขึ้น เหมือนกับ build ที่เราได้ทำไปสำหรับโหมด Legendary และ Raid เป็นต้น ซึ่งปัจจัยสำคัญในการที่เราจะปรับเปลี่ยนค่า stat ไปทางใดทางหนึ่ง เพื่อที่จะเพิ่ม damage กับศัตรูประเภทใดประเภทหนึ่งนั้น สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนนั่นก็คือ ความสามารถของศัตรูตัวนั้นๆ ที่เราต้องการทำ damage เพิ่ม ซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างขึ้นมาเพื่อให้เห็นภาพให้ชัดเจนมากขึ้น สำหรับ Faction Black Tusk แล้วมันมีศัตรูประเภทหนึ่งที่เป็นหุ่นยนต์ที่เราเรียกกันว่าหมา Warhound สำหรับหมา Warhound ต่างๆ เหล่านี้แล้วสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถทำ damage กับมันได้นั่นก็คือ Headshot Damage เพราะหมา Warhound เหล่านี้มันไม่มีจุดที่มันเป็นหัวให้เรายิง แต่ถ้าว่าหมา Warhound เหล่านี้มันมีทั้งเกราะ และมันไม่สามารถนั่งใน cover ได้ เพราะฉะนั้นสอง damage ที่จะช่วยเพิ่มและการันตี damage ที่เราสามารถทำกับหมา Warhound ได้ นั่นคือในส่วนของ damage to target out of cover และ damage to armor และเมื่อเราเข้าใจแหล่งที่มาของ damage โดยการยิงปืนนั้น มันก็จะทำให้เราสามารถเข้าใจชุดที่ใช้ลง Legendary และชุดที่ใช้ลง Raid ได้มากขึ้น ในการปรับเปลี่ยนชุดของแต่ละแบบ ซึ่งการที่เราจะปรับเปลี่ยน damage เพื่อไปยิงศัตรูประเภทใดประเภทหนึ่งนั้น มันจะถูกโยงวกกลับไปคำอธิบายแรกของคลิปนี้ที่เราพูดกันถึงว่าเกมนี้มันเป็นเกม อาร์ พี จี และเป็นเกม Third Person Shooter ทางฝั่งของ Third Person Shooter นั้นมันขึ้นอยู่กับความสามารถและความถนัดของเราล้วนๆ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกปรับเปลี่ยน Damage ไปยิงศัตรูประเภทใดประเภทหนึ่งนั้น สิ่งที่สำคัญไปกว่าค่า stat และของที่เรามี นั่นก็คือความถนัดของเรา เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Takeshi มีคำตอบสำหรับผู้เล่นใหม่ในคลิปนี้ ยังไงขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้า ลาไปก่อนเพียงนี้ กราบสวัสดีครับ